สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอครบุรีค่ะ จังหวัด นครราชสีมานะคะ เป็นงานแพลอยน้ำรุ่นใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมกันใกล้ๆจ้า หลังนี้นะคะหน้ากว้าง 4 เมตรเลยนะคะ 4 เมตร ยาว 5 เมตรนะคะ ที่นั่งด้านในนะคะ แล้วก็จะทำสารยื่นออกมาด้านหน้า 50 เซนนะคะ เป็น 4 เมตรคูณ 5 เมตร 50 นะคะ โดยรวมทั้งหลังค่ะ อันนี้ก็จะมีหลังคามุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ หญ้าแฝกนี้จะทนกว่าหญ้าคานะคะ แล้วก็จะมีหลังคาเมนทอนชีททับหญ้าให้ด้วย เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาดูรอบนอกเนาะ อันนี้ก็จะมีสะพานแถมให้ด้วยนะคะ 2 เมตร มาดูหลังคารอบนอก นี่ค่ะ งานโดยรวมทั้งหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้านะคะ หลังคาเพิ่มเมนทัลชีททับหญ้าให้ด้วยนะคะหญ้าจะได้ไม่เปื่อยไม่ผุไม่พังง่ายนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนหญ้าบ่อย ไม่ต้องห่วงเรื่องหลังคารั่วนะคะ ฉะนั้นอยู่ใช้งานได้ยาวๆไปเลยจ้า หลังคาเลือกสีได้นะคะ งานก็จะเป็นงานประกอบติดตั้งหน้างาน 2 วันนะคะ โดยรวมนะคะ ก็ ใช้ไฟในการประกอบด้วย ถ้าไม่มีไฟนะคะ ก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้เตรียมเครื่องปั่นไฟมาด้วยจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ